ยุคสมัยที่เปลี่ยนไป อะไรอะไรก็เปลี่ยน เช่นเดียวกับการต่อใบอนุญาตขายสุรายาสูบและไพ่ ในปัจจุบัน คุณสามารถนำใบอนุญาตใบเก่า ไป 7-ELEVEN สาขาใกล้บ้าน ก็สามารถต่อใบอนุญาตขายสุรายาสูบและไพ่ได้แล้วค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวรบกวนวัดอุณหภูมิกดแอลกอฮอล์สแกน QR code หน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าติดต่อบริการอะไรคะ
มาติดต่อชำระ
4806 ไป
ขออนุญาตสุราและบุหรี่ครับรายปี
ของ
ค่ะรอสักครู่นะคะ
มาต่อใบอนุญาตที่เซเว่นคุณรู้สึกอย่างไรครับ
ก็สะดวกรวดเร็วครับ ไม่ต้องเดินทางไปที่สรรพากรที่จังหวัด
ต่อใบอนุญาตที่ 7-ELEVEN ใช้เวลาไม่นานไม่เกิน 5 นาทีก็เรียบร้อยแล้วค่ะ